สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาเฮ็ดปลาส้มปลาจีนสู่เบิ่งเนาะจ้า เริ่มแรกก็มาล้างปลากันเลยค่ะ อันนี้คือปลาจีนนะจ้า แม่พลอยซื้อมาหนึ่งกิโลเนาะจ้า มาล้างด้วยน้ำเปล่าเนาะจ้า มาล้างด้วยน้ำเปล่าเสร็จแล้วจ้า แม่พลอยก็จะใส่เกลือลงไปเนาะจ้า เอาเกลือนี่มาล้างปลาอีกเนาะจ้า เพื่อบ่ให้ปลาของเขาคาวเนาะจ้า ล้างแบบนี้ถูไปเลยจ้า ทุกชิ้นเลยจ้า พวกดำดำหยังก็เอาออกเนาะจ้า การเฮ็ดปลาส้มก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยเนาะจ้า ใช้เวลาล้างปลาเนาะจ้ะ เพราะว่าปลาจะมีกลิ่นคาวมากมากเนาะจ้ะ แม่พลอยก็จะล้างแบบนี้ทุกตอนเลยจ้ะ ทุกชิ้นเลย แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าเนาะจ้ะ แล้วก็มาแปรงจ้า แปรงแม่พลอยจะถูคราบเลือดออกเนาะจ้ะ เลือดของปลาเนาะจ้ะ นี่จะให้มันสะอาดแบบนี้เลยจ้ะ เพราะว่ามือของเราบางเทื่อก็ อั่น ล้างบ่ค่อยเกลี้ยงเนาะจ้ะ ใช้แปรงเลยจ้ะ ถูให้เกลี้ยงเกลี้ยง เพราะว่าคราบเลือดของปลา ถ้าเกิดเราล้างบ่เกลี้ยงเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดให้ปลาของเราเน่าได้คือกันเนาะจ้ะ เพราะฉะนั้นเราต้องล้างเกลี้ยงเกลี้ยงเนาะจ้ะ แปรงนี่ซื้อมาจากร้านค้าเนาะจ้ะ สิบบาทจ้ะ มาถูเลยจ้ะ เพราะว่าเราใช้มือก็บ่ได้ซุซอกซุมุมเนาะจ้ะ ล้างจนเกลี้ยงแบบนี้เลยจ้ะ ขาวเอี่ยมเลยจ้ะเนี่ย ดึงออกเบิดเลยค่ะ อันใดเป็น เขาเอิ้นอิหยังน้อ พวกไอ้ท้องปลาเนาะจ้ะ ดำดำเดิมเดิมน่ะ ดึงออกให้เบิดเลยค่ะ อันนี้แม่พลอยก็คือใช้แค่น้ำเปล่ากับเกลือเท่านั้นเด้อจ้ะ แต่ว่าล้างหลายน้ำเนาะจ้ะ แม่พลอย อั่น ล้างกับเกลือแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าเนาะจ้ะ แม่พลอยล้างประมาณห้าหกน้ำได้เนาะจ้ะ ล้างแล้วล้างอีกอยู่นั่นล่ะค่ะ ล้างจนปลาของเราขาวเอี่ยมเลยจ้ะ ให้ปลาสะอาดเลยจ้ะ แบบนี้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วแม่พลอยก็ไปหั่นเป็นชิ้นเด้อจ้ะ ผ่าครึ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าปลาของเรามันชิ้นใหญ่เนาะจ้ะ แม่พลอยต้องผ่าครึ่งเนาะจ้ะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้จ้ะ แล้วแม่พลอยก็ใส่เกลือลงไปเนาะจ้ะ ชิ้นใหญ่หนาโพดเนาะจ้ะ ก็ย้านเกลือเข้าบ่ถึงข้างในเนาะจ้ะ เฮ็ดให้ปลาเราเน่าได้เนาะจ้ะ แม่พลอยจะขยำกับเกลือเนาะจ้ะ ขยำให้เกลือเข้าในเนื้อปลาเนาะจ้า ขยำบีบแบบนี้เลยค่ะ ให้เนื้อปลาของเรา ให้เกลือเข้าในเนื้อปลาเนาะจ้ะ เฮ็ดให้มั่นใจไว้เลยจ้า ว่าเกลือเข้าไปในเนื้อปลาของเราจ้า แล้วแม่พลอยก็ปิดฝาทิ้งไว้จ้า เป็นเวลาสามสิบนาทีจ้ะ หมักเกลือไว้เนาะจ้ะ แล้วเราก็มาแกะกระเทียมของเราเลยค่ะ กระเทียมสองหัวจ้า แม่พลอยจะแกะกระเทียมแล้วก็เปิดน้ำใส่เนาะจ้ะ เป็นหยัง เป็นหยังคือใส่ติ เพราะว่าเราล้างกระเทียมได้พร้อมเนาะจ้ะ แล้วก็กระเทียมของเราก็แกะง่ายพร้อมเด้อจ้ะ นี่เดี๋ยวแม่พลอยแกะสู่เบิ่งเนาะจ้ะ บ่เสียเวลาจ้ะ แกะกระเทียมง่ายง่ายจ้ะ ดีกว่าเรามานั่งแกะแบบสดสดเนาะจ้ะ มันจะแกะยากเนาะจ้ะ พอผ่านไปสามสิบนาทีแล้วจ้า เราก็มาล้างปลาของเราเลยจ้ะ จับเบิ่งปลาของเราจะแข็งเด้อจ้ะเพื่อนๆ บ่นิ่มเด้อจ้ะ เพราะว่าเกลือเข้าในเนื้อปลาแล้วเนาะจ้า แม่พลอยก็จะล้าง อันนี้เขาเอิ้นหยังก็ล้างเกลือออกจากเนื้อปลาของเราเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ล้าง ไอ้ ใช้เวลาอยู่คือกันจ้ะ ห้าน้ำได้เด้อจ้ะนี่ หลังจากเราหมักเกลือแล้วเนาะจ้ะ ก็มาล้างด้วยน้ำเปล่าจ้ะ ห้าน้ำเลยจ้ะ ถ้าเพื่อนเพื่อนย้านเค็มเนาะจ้ะ ก็ล้างแล้วล้างอีกนี่ล่ะจ้ะ ล้างแบบนี้บีบออกเนาะจ้ะ ถ้าเพื่อนเพื่อนบ่เคยเฮ็ดเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดตามนี้เลยจ้ะ บ่เน่าเลยจ้ะ รับประกันได้เลยจ้ะ แต่ว่าปลาของเราต้องสดเด้อ บ่แม่นปลาเน่ามาเฮ็ดแล้วก็เน่าคือเก่าเด้อจ้ะ อันนี้คือปลาสดสดอยู่เนาะจ้า อันนี้แม่พลอยล้างหลายน้ำแล้วจ้ะ เป็นหยังคือล้างหลายน้ำ ย้านปลาของเราเค็มเนาะจ้ะ เกลือเข้าไปข้างใน เราสังเกตเบิ่งว่าปลาเราใช้ได้หรือบ่ได้ เนื้อปลาของเราจะแข็งจ้ะ ถ้าเกิดปลาของเราไอ้ อันนี้แล้วเนาะจ้ะ เข้าเกลือแล้ว อันนี้คือน้ำสุดท้ายเนาะจ้ะ แม่พลอยจะบีบแบบนี้เลยจ้ะ บีบเพื่อให้น้ำของเราหยดออกจากไอ้เนื้อปลาของเราเนาะจ้ะ ให้น้ำออกให้เบิดนะจ้ะ น้ำออกจากเนื้อปลาให้เท่าที่เราจะเอาเฮ็ดออกได้เนาะจ้ะเนาะ ให้ปลาของเราแห้งเนาะจ้ะ บีบแบบนี้เลยจ้ะ น้ำมันก็จะหยดออกเนาะจ้ะ นี่เราก็ไปเตรียมข้าวเหนียวของเราเลยจ้ะ อันนี้ข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วเนาะจ้า แม่พลอยก็จะมาเปิดน้ำใส่เนาะจ้ะ ขยำเพื่อให้เป็นชิ้นไผชิ้นมัน เป็นมิดไผมิดมันเนาะจ้ะ ถ้าเกิดเราใส่โลดข้าวเหนียวของเราก็จะเป็นก้อนเนาะจ้ะ เราต้องมาเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะ ละลายใส่น้ำก่อน หรือว่าเราล้างเมือกข้าวออกนำก็แล้วกันเนาะจ้ะ เพื่อบ่ให้ปลาของเราไอ้เหม็นบูด เว้าง่ายง่ายเนาะจ้ะ นี่ขยำเป็นมิดไผมิดมันแล้วจ้ะ ก็ใช้ตะแกรงมารองเลยจ้ะ เพื่อให้น้ำมันหยดออกเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือกันกับปลาล่ะจ้า ให้น้ำเบิดเนาะจ้ะ ให้น้ำเขาหยด ให้น้ำแห้งดีที่สุดเนาะจ้ะ ดีกว่ามีน้ำขังไว้เนาะจ้ะ เดี๋ยวปลาเราจะเน่าเนาะจ้า ก็พักไว้เนาะจ้า เราก็มาเริ่มเฮ็ดปลาของเราเลยจ้ะ ปลาของเราก็บ่มีน้ำแล้วเนาะจ้ะ เทลงเลยค่ะ ขั้นตอนนี้แม่พลอยบ่ใส่เกลือเด้อจ้าเพื่อนๆ แม่พลอยบ่เพิ่มเกลือเด้อจ้า เพราะว่าเกลืออยู่ในเนื้อปลาของเราแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือผงนัวเนาะจ้ะ ผงชูรสจ้ะ แล้วแต่มักเด้อจ้าเพื่อนๆ ไผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้า อันนี้คือข้าวเหนียวที่เราล้างไว้เมื่อกี้เนาะจ้า แล้วก็ตามด้วยกระเทียมที่แกะเมื่อกี้จ้ะ ตำพอหยาบเนาะจ้ะ เราก็มาขยำกันเลยจ้า เข้ากับกระเทียมเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดให้ปลาของเราส้มเนาะจ้ะเนาะ ขยำให้ทั่วเลยจ้ะ ขยำบีบบีบนวดนวดคือเก่าล่ะจ้า เพื่อนเพื่อนที่บ่เคยเฮ็ดก็สามารถเฮ็ดกินได้เนาะจ้า ลองเบิ่งตามสูตรนี้จ้ะ รับรองจ้าบ่เน่าแน่นอนจ้า แต่ว่าขั้นตอนสุดท้ายเนาะจ้ะ ถ้าเกิดย้านเน่าเนาะจ้ะ เนาะจ้ะ ก็ใช้เวลาแหน่จักหน่อยจ้ะ คั้นไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ บีบจนสุกทุกตอนเลยจ้ะ ถ้าสำหรับคนที่บ่เคยเฮ็ดเนาะจ้ะ ย้านเฮ็ดบ่เป็นว่าซั้นเถาะ คั้นบีบนวดแบบนี้ล่ะจ้ะ ส่ำนี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ ปลาส้มของแม่พลอย ทิ้งไว้ข้างนอกเนาะจ้ะ บ่ใส่ตู้เย็นสักประมาณสามมื้อก็จะมีกลิ่นหอมเปรี้ยวขึ้นมาแล้วจ้า หรือว่าเอาไปนึ่งไปทอด ซุปไข่ทอดก็ได้เนาะจ้ะ แซ่บแซ่บเด้อจ้าเพื่อนเพื่อนสูตรนี้ เพื่อนๆ อันนี้แม่พลอยจะใส่ถุงเนาะจ้ะ ใส่ถุงไอ้ส่ำพอกินเนาะจ้ะ เวลาเราเอามากินเนาะจ้ะ ก็เอามาเป็นถุงเลยจ้ะ บ่ต้องมาดึงออกหลายอย่างหลายแนวเนาะจ้ะ ปลาส้มของแม่พลอยเสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ ฝากเบิ่งนำแหน่เด้อจ้า เบิ่งแล้วมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่พลอยนำแหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆจ้า